แน่นอน นี่คือภาษาไทยสำหรับวิดีโอ ของคุณน่าสนใจมีความลึกลับและดึงดูดใจให้ดูจนจบ เมื่อศาสตราจารย์จอมเยาะเย้ยพูดล้อเลียนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งกลางห้องเรียน ไม่มีใครคาดคิดว่าบรอนทรัมป์จะลุกขึ้นและพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องช็อกจนเงียบกริบ แต่เรื่องกลับไม่จบแค่นั้น ประตูเปิดเองเสียงฝีเท้าลึกลับเริ่มดังขึ้น แล้วศาสตราจารย์ก็หายไปต่อหน้าต่อตา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการตอบโต้ แต่มันคือ บางสิ่ง ที่เขาจำได้และกลับมาเพื่อพาใครบางคนกลับไปด้วย ติดตามจนจบแล้วคุณจะไม่มองประวัติศาสตร์ด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเพื่อดึงดูดผู้ชมต่างชาติหรือสคริปต์เต็มสำหรับ intro บอกได้เลย ณ ห้องเรียนประวัติศาสตร์ในโรงเรียนเอกชนชื่อดังกลางมหานครนิวยอร์ก แสงไฟนีออนเย็นเฉียบกระทบกับโต๊ะไม้สีเข้ม กลิ่นกระดาษเก่าลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมของเพื่อนร่วมชั้น บอทรัมป์นั่งนิ่ง มือของเขาเกาะที่ขอบโต๊ะแน่น สายตาของเขาจับจ้องไปที่ชายคนหนึ่งหน้าห้อง ศาสตราจารย์แมคคินนอน ชายวัยกลางคน ผมหงอกแซมดำ แว่นตาทรงกลมวาววับบนปลายจมูก น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน บางคนอาจเชื่อว่าได้เปรียบเพียงเพราะแม่ของเขาเคยเป็นนางแบบ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในห้องเรียน บรอนยังคงนั่งนิ่ง แต่หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แม็กคินนอนยังไม่หยุด หรือบางทีอาจเพราะแม่ของเขานั้นแค่รู้จักคนมีอำนาจ อีกเสียงหัวเราะดังขึ้น คราวนี้เสียงนั้นขมขื่น กลิ่นน้ำหอมในห้องเหมือนจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นความอับชื้นจากพรมเก่าใต้พื้น บรอนลุกขึ้นยืน ช้าๆ เก้าอี้ส่งเสียงเล็กน้อย ห้องทั้งห้องเงียบลงในทันที สายตาทุกคู่หันมาที่เขา ศาสตราจารย์แม็กคินนอนชะงักไปครู่หนึ่ง รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า แต่ดวงตาเริ่มลังเล บรอนพูดขึ้น เสียงของเขานุ่ม แต่หนักแน่นจนทุกคนหยุดหายใจ แม่ของผมพูด5 ภาษา เสียงสะท้อนกระทบกำแพงห้อง เธอเลี้ยงผมด้วยตัวเองในบ้านที่ไม่เคยมีความเงียบสงบ ศาสตราจารย์ไม่พูดอะไร บรรยากาศในห้องแน่นหนึบ เธออาจไม่ใช่นักวิชาการ บรอนมองตรงเข้าไปในดวงตาของเขา แต่เธอสอนผมเรื่องที่คุณไม่เคยเข้าใจ แสงไฟสว่างจ้าเหนือหัวเขาดูเหมือนจะร้อนขึ้น มือของศาสตราจารย์กระตุกเล็กน้อย ไม่มีใครกล้าขยับ เสียงของบรอนแผ่วเบาลง แต่เหมือนกระแทกหัวใจคนทั้งห้อง ศักดิ์ศรีไม่ต้องมีปริญญาเพื่อเข้าใจ ศาสตราจารย์แม็กคินนอนหลบตา ห้องเรียนทั้งห้องเงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดเดิน บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนอากาศเองยังไม่กล้าขยับ เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้น ติ๊ก ติ๊ก บรอนยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตานิ่งสนิท เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจากเด็กอายุ 17 บางสิ่งที่ทำให้ทั้งห้องรู้สึกเย็นวูบถึงกระดูกสันหลัง ศาสตราจารย์แม็กคินนอนกลืนน้ำลายช้าๆ เสียงนั้นดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ เขาขยับแว่นเล็กน้อย แต่สายตายังไม่กล้าสบกับบรอน มือที่ถือปากกาสั่นไหว ดวงตาของนักเรียนทุกคนจ้องมองบรอน ไม่ใช่ด้วยความสงสัยอีกต่อไป แต่เป็นความรู้สึกแปลกประหลาด ระคนด้วยความเกรงกลัว บรอนก้าวเดินไปข้างหน้า ช้าๆ แต่มั่นคง เสียงพื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าดังกรอบแกรบ แสงไฟสะท้อนผมสีทองของเขาเป็นประกาย ศาสตราจารย์แม็กคินนอนถอยไปครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ริมฝีปากของเขาเผยอเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา บรอนหยุดอยู่ตรงหน้ากระดานดำ เขามองไปยังทุกคนในห้อง หายใจเข้า ช้า ลึก คุณดูถูกเธอเพราะคุณไม่เข้าใจเธอ คำพูดนั้นเหมือนคมมีด กรีดลงกลางห้องเรียนอย่างไร้ความปราณี และคุณพยายามทำให้ผมรู้สึกต่ำต้อยเพราะคุณกลัวว่าผมจะสูงกว่า ศาสตราจารย์เบิกตากว้าง เหมือนมีบางอย่างทิ่มแทงเข้าไปในจิตใจ นักเรียนบางคนลอบกลืนน้ำลาย บางคนหลบตา ความร้อนในห้องดูเหมือนเพิ่มขึ้น หรือเป็นเพียงความรู้สึกภายในของทุกคน บรอนยืนนิ่ง เหมือนรูปปั้นหินในวิหารโบราณ เต็มไปด้วยพลังที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เขาพูดอีกครั้ง ช้า หนักแน่น แม่ของผมไม่ใช่คนที่คุณสามารถลดคุณค่าด้วยคำพูดโง่ๆ และผมจะไม่มีวันยอมให้ใครทำแบบนั้น เสียงประโยคนั้นยังคงก้องอยู่ในอากาศ แม้หลังจากเขาหยุดพูดไปแล้ว ศาสตราจารย์แม็กคินนอนไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นด้วยแรงที่มองไม่เห็น บรรยากาศในห้องแน่นขนาดด้วยความอึดอัด เหมือนอากาศกำลังจะระเบิดออกจากความเงียบนี้ทุกวินาที และทันใดนั้น เสียงบางอย่างตกกระแทกพื้น ดัง กริก ทุกคนสะดุ้ง เป็นเพียงปากกาของศาสตราจารย์ที่ร่วงจากมือ แต่มันฟังดูเหมือนระเบิดกลางความเงียบ ศาสตราจารย์รีบก้มเก็บ แต่มือสั่นจนเกือบทำตกอีกครั้ง ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครพูด แค่เงียบ จนได้ยินเสียงหายใจของบรอนชัดเจน เขาหันหลังกลับ เดินช้าๆกลับไปยังโต๊ะของตัวเอง เก้าอี้ถูกดึงเบาๆก่อนที่เขาจะนั่งลง มือของเขาวางบนตักอย่างเรียบเฉย แต่ออร่าบางอย่างรอบตัวเขาเปลี่ยนไป เหมือนเงาที่เคยพาดผ่านตอนนี้กลายเป็นเปลวไฟ ศาสตราจารย์แมคคินนอนยืนนิ่งอยู่หน้าห้อง เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นที่ขมับ ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสี เสียงจากทางประตูดังขึ้นเบาๆ แอด เป็นนักเรียนหญิงที่มาสาย เธอเปิดประตูเห็นบรรยากาศในห้องแล้วชะงัก เหมือนเดินเข้ามาในสถานที่ต้องห้าม ทุกคนยังเงียบ รวมถึงบรอน เขาไม่หันไปมองเธอด้วยซ้ำ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ต้นไม้ข้างนอกกำลังไหวเอน ท้องฟ้าสีเทาเข้มเหมือนฝนจะตก และเสียงแรกที่ทำลายความเงียบ คือเสียงลมหายใจสั้นๆของศาสตราจารย์เอง เขายกมือขึ้น ลูบหน้า ลึกๆ เหมือนพยายามลบอะไรบางอย่างออกไป เราจะกลับมาที่บทเรียน น้ำเสียงเขาเปลี่ยนไป เบากว่าเดิม ไม่มั่นใจเหมือนเมื่อครู่ เขาหันกลับไปที่กระดาน เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ไม่มีใครตั้งใจดูบทเรียนอีกแล้ว สายตาทุกคู่ยังจ้องไปที่บรอน มีบางอย่างเปลี่ยนไปในวันนี้ บางอย่างที่ไม่มีวันย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ฝนเริ่มตก หยดแรกกระทบกระจกหน้าต่างเป็นเสียงแผ่วเบา จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงพรำพรั่ง เหมือนท้องฟ้าทั้งหมดแตกออก ศาสตราจารย์แมคคินนอนยังคงเขียนช้าๆ แต่ไม่มีใครจดตาม ไม่มีเสียงปากกา ไม่มีเสียงพลิกหน้าสมุด เพียงแต่เสียงฝน และหัวใจที่ยังเต้นแรงจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น บรอนยังคงนั่งนิ่ง ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาเหมือนจับภาพบางอย่างที่ลึกกว่าแค่ห้องเรียน นักเรียนคนหนึ่งหันไปกระซิบกับเพื่อน แต่ไม่กล้าให้เสียงหลุดดัง อีกคนเขียนอะไรลงบนมุมหน้ากระดาษแล้วรีบปิด เหมือนทุกคนไม่อยากให้บรอนรู้ว่าตนคิดอะไร เพราะไม่มีใครแน่ใจว่าเขาเป็นแค่เด็กธรรมดาอีกต่อไป บรรยากาศรอบตัวเขาหนักแน่นขึ้น เหมือนแม้แต่ฝนยังตกลงตามจังหวะของเขา ศาสตราจารย์หันกลับมาเผชิญหน้าชั้นเรียน เขาพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นดูแปลก บิดเบี้ยว และไม่ถึงดวงตา ใครมีคำถามเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบ้าง ไม่มีใครตอบ เขาพยายามมองหาแววอยากรู้อยากเห็น แต่มันไม่มีอยู่ในห้องนี้ มีเพียงความอึดอัดและความรู้สึกที่ไม่อาจพูดออกมา สายฟ้าผ่าครั้งหนึ่งดังเปรี้ยง สว่างวาบจนเงาของทุกคนสะท้อนบนกำแพง เสียงฟ้าร้องตามมาทันที ศาสตราจารย์สะดุ้งเล็กน้อย และทันใดนั้น บรอนก็ยกมือขึ้นอีกครั้ง นิ่ง มั่นคง และครั้งนี้น้ำเสียงของเขาเย็นเยือกกว่าครั้งแรก ผมมีคำถามครับ ทุกสายตาหันมาที่เขาอีกครั้ง แม้แต่ศาสตราจารย์เองก็กลืนน้ำลายอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าห้าม บรอนลุกขึ้นช้าๆ มองตรงเข้าไปในดวงตาของชายหน้าห้อง และถามคำถามที่ทำให้ทุกอย่างในห้องหยุดนิ่งไปอีกครั้ง คุณเคยสอนประวัติศาสตร์ บรอนพูดช้าๆ ดวงตาไม่กระพริบ น้ำเสียงไม่มีอารมณ์ แต่ทุกคำเต็มไปด้วยแรงกดดัน แล้วคุณเคยคิดไหมว่าตัวคุณเองอยู่ผิดด้านของมัน ศาสตราจารย์ชะงัก ริมฝีปากเขาเผยออก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด สายฟ้าผ่าอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม แสงสว่างพาดผ่านใบหน้าบรอน เผยให้เห็นแววตาที่นิ่งเกินวัย นักเรียนหญิงแถวหน้าเผลอกำขอบโต๊ะแน่น ศาสตราจารย์แม็กคินนอนหายใจแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างถูกเปิดออก ความลับบางอย่างที่เขาไม่ต้องการให้ใครรู้ คุณกำลังสอนเรา บรอนพูดต่อ ก้าวเดินช้าๆไปที่โต๊ะของศาสตราจารย์ เรื่องสงคราม อำนาจ การล่มสลายของอาณาจักร เขาหยุด ยืนตรงหน้าโต๊ะ นิ้วชี้แตะเบาๆที่ผิวไม้ เสียงเคาะเบาๆดังเป็นจังหวะ แต่คุณไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ศาสตราจารย์ไม่ตอบ สีหน้าซีดจางลงอย่างเห็นได้ชัด นักเรียนบางคนเริ่มหันมามองหน้ากัน ความสับสนแปรเปลี่ยนเป็นคำถาม คำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา บรรยากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด แม้จะไม่มีเครื่องปรับอากาศ บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้นของฝน และแรงกดดันที่แทบหายใจไม่ออก เพราะบางทีบรอนพูดต่อ เสียงต่ำลงอีก คุณอาจไม่ใช่แค่คนที่สอนเรื่องอดีต แต่เป็นตัวอย่างของมัน ศาสตราจารย์แม็กคินนอนเบิกตากว้าง มือที่จับขอบโต๊ะแน่นขึ้นจนเส้นเลือดปูด และตอนนั้นเอง ประตูห้องเรียน ก็เปิดออกอีกครั้งโดยที่ไม่มีใครแตะต้องมันเลย เสียงบานประตูดังแอดเบาๆ แต่ในความเงียบของห้อง มันดังเหมือนเสียงกรีดร้อง ทุกคนหันขวับไปมอง ไม่มีใครอยู่ที่หน้าประตู ไม่มีเงา ไม่มีเสียงฝีเท้า เพียงแค่ช่องว่าง เย็นเยียบ เหมือนอากาศถูกดูดออกไปในทันที บรอนไม่หันไปมองเลย เขายังคงจ้องหน้าศาสตราจารย์แม็กคินนอน เหมือนรู้ว่า สิ่งที่อยู่ที่นั่น ไม่ได้มาสำหรับใครอื่น ศาสตราจารย์เริ่มหายใจแรงขึ้น เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลจากขมับ ปากสั่นเล็กน้อย นั่น เขากระซิบเสียงแหบ เป็นไปไม่ได้ บรอนเอียงศีรษะนิดเดียว ราวกับสนใจคำพูดนั้น แต่ไม่ได้ถามต่อ ลมหายใจของศาสตราจารย์เริ่มขาดห้วง นักเรียนหญิงคนหนึ่งยกมือขึ้นปิดปาก ขณะที่ประตูยังเปิดอ้า และเสียงฝีเท้าเบาๆ เริ่มดังจากทางเดิน ช้า ชัดเจน ไม่รีบร้อน แต่หนักแน่น เหมือนคนที่ไม่เคยหยุดเดิน แม้ในความตาย บรอนพูดเบาๆโดยไม่หันไป คุณไม่ได้กลัวผม คุณกลัวสิ่งที่ผมจำได้ คำพูดนั้นทำให้ศาสตราจารย์ทรุดนั่งลงกับเก้าอี้ เหมือนแรงในร่างหายไป เขาสั่นทั้งตัว เหมือนกำลังมองภาพที่ไม่มีใครเห็น บรอนเดินอ้อมโต๊ะ ไปหยุดอยู่ข้างหลังเขา ก้มลงกระซิบใกล้ๆ หู คำพูดสุดท้ายก่อนที่ฝีเท้านั้น จะหยุดลงที่หน้าประตูห้องเรียน ถึงเวลาแล้วคุณแม็กคินนอน เสียงของบรอนเบาจนแทบเป็นลมหายใจ แต่ทุกคนในห้องได้ยินชัดเจน ศาสตราจารย์เงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเห็นเงาของบางสิ่งที่ไม่มีใครอื่นมองเห็น บางสิ่งที่เคยตามเขามานาน บางสิ่งที่เขาคิดว่าทิ้งไว้ในอดีต ร่างของเขาลุกขึ้นเอง เหมือนถูกดึงด้วยมือที่มองไม่เห็น ก้าวเดินไปทางประตู เท้าแทบไม่สัมผัสพื้น ไม่มีใครกล้าขวาง ไม่มีใครกล้าส่งเสียง ศาสตราจารย์หยุดที่ธรณีประตู มองออกไปยังทางเดินยาว มืด เปียกชื้นจากฝนที่สาดเข้ามาทางหน้าต่างปลายตึก แต่เขาไม่ลังเล ร่างของเขาค่อยๆก้าวออกไป เสียงประตูปิดลงช้าๆ ไม่มีใครแตะ เงียบ สมบูรณ์ ในห้องเรียนเหลือเพียงบรอน และนักเรียนที่ยังนั่งตะลึง เขาหันกลับมา มองพวกเขาทีละคน ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ดวงตาสงบ แต่ไม่มีใครกล้าสบตานานเกิน1 วินาที บทเรียนจบแล้ว เขาพูดแค่นั้น หยิบกระเป๋า แล้วเดินออกไปทางประตูอีกบาน เงียบงัน สง่างาม และเหลือเพียงคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ว่าเด็กชายผู้เงียบขรึมคนนั้นจำอะไรไว้บ้าง และเหตุใดบางสิ่งจึงมาตามคำพูดของเขา เสียงฝนยังตกต่อเนื่อง แต่ในห้องเรียน ไม่เหลือเสียงอะไรเลยนอกจากความเงียบ และความรู้สึกที่ว่า บางครั้ง ประวัติศาสตร์ ก็เดินเข้ามาหาเราเอง